อย่างคุณต้นน้ำครับปฏิเสธไม่ได้ว่า มีความเป็นบ้านใหญ่พอสมควรใช่ไหมครับในความเป็นบ้านใหญ่ตรงเนี้ยครับคิดว่าเป็นแบบเป็นผลบวกหรือว่าผลลบกับตัวคุณต้นน้ำเองครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่ <laughs> วัดขนาดบ้านผมว่าบ้านผมก็ไม่น่าจะใหญ่มากนะครับแต่ ถ้ามองในแง่ของความเป็นที่พึ่งพาให้กับประชาชนได้ครับผมก็มองว่า ครอบครัวผมได้รับโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาเป็นเวลายาวนานนะครับก็ จะไม่ทรยศต่อศรัทธานั้นแน่นอนครับ ครอบครัวทำมาแล้วเป็นเรื่องที่ดีครับเรา รับเอามาเป็นบทเรียน ให้ได้เรียนรู้นะครับ มาเป็นกำลังใจมาเป็นแรงผลักดันสำคัญให้เราต้องต่อยอดแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ แต่สิ่งไหนที่ในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปและมันก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้สอดคล้องกับยุคสมัยนะครับเราก็ต้องทำนะครับ ผมคงไม่บอกว่า ผมจะต้องทำเหมือนที่บ้าน ทำต่างจากที่บ้านนะครับแต่ก็จะทำให้ดีที่สุด ตรงกับสิ่งที่มันเป็นปัญหาที่สุดในปัจจุบันนะครับ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองผมมองว่าเป็นพรรคที่ คงปฏิเสธไม่ได้ครับถ้ามองในระนาบพรรคการเมืองทั้งหมดนะครับผมสนใจประเด็นเศรษฐกิจแล้วก็พรรคที่ มุ่งเน้นประเด็นเศรษฐกิจที่สุดมุ่งเน้นประเด็นปัญหาปากท้องมากที่สุดก็คงต้องเป็นพรรคเพื่อไทยนะครับก็คิดว่าตอบโจทย์ตอบอุดมการณ์ในการผลักดันประเด็นปากท้องที่เหมือนกันตรงกันก็เลยทำให้ตัดสินใจอยู่กับพรรคเพื่อไทยครับ หวยใต้ดินเราไม่เคยคิดว่าจะมาอยู่บนดินได้วันนี้มันกลับเป็นหนึ่งใน driver สำคัญของระบบเศรษฐกิจนะครับ เม็ดเงินตรงนั้นถูกเอาไปสร้างโรงเรียน ไปสร้างพัฒนาระบบสาธารณสุขให้กับประเทศ ครับ